สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ เครื่องอัดฟางยี่ห้อ STAR นะครับ ตัวนี้เป็น STAR สองพัน นะครับ เป็นเครื่องอัดฟางนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ขนาดของก้อนฟางนะครับ จะเท่ากับ เอช บี หนึ่งสามศูนย์ ของคูโบต้านะครับ ก็คือก้อนเล็กนะครับ หน้าก็เป็นหน้าเล็กนะครับ แต่ ตัวเหล็กนะครับจะค่อนข้างหนานะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ใช้งานมาน้อยมากนะครับ ตอนนี้ทางร้านกำลัง ขัดสีนะครับ เช็คระบบนะครับ แล้วก็เตรียมทำสีใหม่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ โทรสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ มีสองเบอร์โทรนะครับ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ เหล็กนะครับ ไม่มีผุไม่มีตามดนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้นะครับได้ ยางใหม่อีกหนึ่งเส้นนะครับอ่าคือยางเส้นนี้นะครับ ระบบขาเขี่ยนะครับจะเป็น ซ่อมนะครับ เป็นซ่อมเขี่ยนะครับตัวนี้ นะครับ ก็คล้ายๆกับคูโบต้านะครับ แต่เหล็กนะครับการันตีเลยก็คือเหล็กหนานะครับ ไม่มีผุนะครับ ไม่มีตามดอ่าตัวนี้นะครับเป็น ตู้เก็บเชือกนะครับ จะเห็นว่าสีสันนี่คือเดิมๆโรงงานนะครับ ที่ตั้งของร้านนะครับ ใครที่จะเข้ามาชมนะครับ อยู่เส้นสุรินทร์สังขะกมที่ สิบเก้า บ้านตะเคราะห์นะครับ อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ หรือสามารถ ค้นหาเส้นทางทาง Google Map ก็ได้นะครับ พิมพ์ไปว่าลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเฟืองนะครับ ขับชุดหัวมัดนะครับ ไม่มีแตกนะครับ เฟืองไม่มีแตกนะครับ ชุดหัวมัดนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับ คูโบต้าแล้วก็นิวฮอลแลนด์นะครับ มาดูตัวบล็อกครับ ตัวบล็อกจะสังเกตเห็นว่าในข้างในนี้นะครับ สีนะครับยังไม่ถลอกหมดเลยนะครับ แสดงว่าคันนี้ใช้งานน้อยมากนะครับ คันนี้เป็นสีเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยเก็บสีนะครับ เราจะเก็บสีใหม่แล้วก็เช็คระบบทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ เข้ามาชมได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ